เอาทำการเปิดน้ำแล้ว จับปลาครับเปิดน้ำจับปลา อันนี้เป็นถนนครับถนนสาธารณะ เดี๋ยวกั้นอันนี้ ให้น้ำไหลมาทางนี้ครับอันนี้วิ่งข้ามได้อยู่เดี๋ยวทำเป็นสโลปหลังเต่า อ่ะเดี๋ยวมาดูครับ เจ้าของสระสั่งเปิดน้ำแล้ว ดักตัวหอย เออนั่นแหละ น้ำมันเยอะไปครับ เปิดน้ำออกจับปลาเลย แต่น่าจะไม่แห้งหรอก แต่ถ้าเปิด ลึกๆต่ำๆนี่น่าจะแห้งอยู่เนี่ยเอาเสมอพื้นนี่เลย พื้นนานี่เลย น่าจะแห้งครับ ไปชมฝั่งนู้น โอ้ จับแมงจีซอนเลยนี่ โอ้ บินมาชนนี่ตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็ไหลลงนี่เลย โอ้ไหลบ่ไหลบ่ อึบ เออ มีปลาไหลป่าวะ ลุงข้ามป่ะ เอาปลาโน่นก็นะ นู่นน่ะ ปัดปัดไอ้เพื่อนเนี่ย เออ สลบสลบไอ้เพื่อนเนี่ย นู่นมอเตอร์ไซค์มาซาเล้ง เออละ ดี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  เราทำงานเราอย่าให้เดือดร้อนคนอื่นด้วย นั่นละ เออแจ๋ว เยี่ยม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  โอเค อ่า พอแล้วพอแล้ว ไล่ไปเลย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ จกลึกๆเนี่ย เอาลงอีกนะลงอีกเนี่ย เอาลงอีก เออ เดี๋ยวเดินมายุงยากอีก เอาลงลึกๆหน่อยเลย เออ เอาลงอีก ลงอีก
ข้าวแค่นั้น
นี่วางไปบนนี้เลยเนี่ยเนี่ย
มันจับปลายากเอาดางมาใส่น้ำ ถ้าปลาไปทุกที่ทั่วแดนมันจับยังไง
ฮะ
ถ้าปลาไปทุกที่ทั่วแดนมันจับยังไงตาเอานั่นมาใส่ก่อน
ไหนอ่ะเอามามา
เอาดางไปลักไปเอา
เอาไปเอาอยู่บ่
เออ
กำลังไปเอาอยู่บ่
เออ
อ๋อได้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 
ถ้าปลามันแล่นไปทุกที่มันจับยากเลย ปลาหลายเลยเป็นปลาหน่อยๆนะ
นี่นะ
ปลาปล่อยปลาเลี้ยงซ้ำ
บ่
ปลานิ่มปลา
เดี๋ยวให้เราจกตรงนี้ลึกๆก่อน
จะเฝ้าจะเฝ้าให้หน้าบอกเอาดางมาก่อน ให้มันค่อยๆไหลเอาปลามันไหลได้เพราะแม่นปลาหน่อยได้ปลาเลี้ยงไหม
ไม่เต้นไอ้ตื้อโฮตนอได้แต่กโยดังมาด่าเซน จิขมุไอ้ไอ้จะโดนแต่
นายลูกแม่ก็มาลุกรานหรอก
เด้
มาแล้วมาเร็ว โอ้ยแม่ก็มาลุกรานแล้วอาการ
กมร
แม่ก็มาละ หนอค่อยมา
โอ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
<laughs> โอ้นี่มาแล้ว
นี่บอกพี่ก็มาลุกรานแล้ว
เออนั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยว เอ๊ะใส่บนนี้เลยนี่ ใส่บนเนี่ย นั่นแหละ โอ้ อ่าเดี๋ยว โอ้ และ เอาสดาเลย ดักข้างหน้านั่นเลย
เอาออกมาออกมาออกมา พัฒนาถอยออก
งาน
โอ้ได้ว่าหนอจีน
ตายเลย อะ เอาเบอร์เลย
บานไว้อู้เนี่ย น้องกำลังทำมามือโทษน้ำบ้านมือ ยิบตึกจะพุ่งกระโฮมาเจง ไหนพอน้ำบ้านมือไปโน่นนังซากเอง โน่นนังซากโอ้ยไปโน่นนังเตนี่ ไอ้ถอยก่อนถอยก่อนจะมึงจับ จับ
เออ เออ
เออน้ำไหลแล้ว
แหวะ
ปลามันจะมาเด้อ ปลาตะเพียนเด้ เขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไรว่า นี่มาใส่อยู่นี่เลยอย่าแวว
น้ำใหญ่อีกแล้ว
ครับน้ำใหญ่ออกเร็ว หนูตาเลยแม่คนเอาไปมาแล้ว ไปวิจิรู
ฮะ
ชาวิจิรูเจียงอาดนี่
จะรู้ป่ะ
โอ้ยไว้วิจิรูเลย แต่เรียนไม่น่าจะทำ ทำออเต้ มันออกเยี่ยวใจนกเราเอาอยู่คนบ้านโกนมุกกี่มา
เอามันว่าไปดินะมันว่าไหลไปดิ
ไปแล้ว
ถ้าไม่เปิดถนนเนาะ
เปิดเปิดได้เหรอถนนอ่ะเขาจะไม่ว่าเรา เปิดเปิดเปิดแล้วก็ มันมีท่ออยู่ตรงไหนนะ ชอบ
<laughs>
แล้ว โอ้ โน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  ตันอย่าตันอย่าลงเด้อตันอย่าลงเด้อ บอกนาย นอนเลยเนาะ เออ
น้ำน้ำกอบวิ่ง
ฮะ
น้ำกอบวิ่ง
บางเรื่องกับวิ่ง
บาท
ตันถอยมาเห็นรถไหมน่ะ โน่ เขาไว้ได้เขา มันจะไปไหนแล้ววะ
อ้าวมันไม่ไหลดิ มันก็อยู่แค่นี้เองเนาะ
เออเวียสมุ
เปียมโหมันไม่ไหลดิ มันไม่ไปดิ
มันจะไปได้ยังไง มันไม่อยู่แค่นี้มันเสมอทางเร็วอ่ะ
ยืนอยู่กับนี่ตาเกอร์อยู่นี่น่ะยืนดูตรงนี้น่ะ
น้ำกับทางมันเท่ากันเนาะ
จะไปหาอะไร
เออนะกันนันในนะกายเพลากิมข้อแต่เพลาลุง แต่ผิดกฎหมายกฎจราจรที่ถึงอ่ะ
ข้อไฮโน
ข้อให้เองกาย มันคืออะไรอ่ะ
ก็น้ำกอบวิ่ง
กับวิ่งเอ้ยบ่เจ้าบ่
เมนตะเบอร์ตู้เลยเนาะตาตื้อไปค้าน้ำกอบวิ่ง นี่มันก็ไม่ไหลแล้วมันก็อยู่แค่นี้เลยดู
นี่ไปตะหม้อเนาะ
นั่น
นี่จะมันกล้วยเนาะ
นี่ ฮะ
มีกล้วยติดไม่ได้กล้วยแต่จูจูแต่
เทเตรโจรให้เนี่ย
เอ๊วิจุนเฮ้ย
ไม่ให้ป่ะ
วิจุยเตรปเจีย
นี่วิจุนเฮ้ย
อ๋อ
มันต้องเปิดทางให้มัน
เนี่ยระดับน้ำมันเสมอพอดีเลยเห็นไหมน่ะ
เออเสมอทาง ต้องโอ้ยกำนันเนี่ยอนุมัติกำนันเนี่ยรับผิดชอบไง เพราะว่ายัง
บอกกันนั่นถ้าโอเคยังโอเค
เรียนกู
เดี๋ยวก็นั่นปรับทับเอเลยไงเด้อ
เออเบิกเลยก็เบิกเลยให้บอกกำนันปรับเลย บอกกำนันปรับท่า
หาก็เบอร์ยังกอบวินเตอร์
เอ็งเบิกเอ็งก็กลับว่าหนู
บาท
เออเอาเบิกเลย
พี่ก็ต้องแจ้ให้บอมเบอร์ ไม่ว่า
เสมอเนี่ยค่ะหนู
เดี๋ยวได้เงี้ยขึ้นแหละ มึงกิน
เบอร์แต่กระร่องนะกระร่องเอาไปโหเต้านะ
ปันนี่ยังเองเบิก
หน่อย
ในน้องพ่อบอกบอกไอ้น้องแม่โคกินตู้ที่ตีน้องเดี๋ยวเบี้ยลิเจยเบี้ยหลบแต่เบี้ยโคห้อยแต่เบิกกับน้องโคเวกเตาปนห
từ kia khơi cái chi danh này từ ơi bên này nó mẹ cô chi
เอ๊ะเองนะ
เองบ่
เดี๋ยวสู้โม่จอบอมเบอร์ เบอร์โต้เป่า ไม่ก็กิ๊กตะโหยไม่ว่ะ
บางรายโทรโร
ไปจุนไปเจียหนู
กันนั่นก็ได้ จริงว่าโทรศัพท์
เอ๊ะเกิดปรับเฮ้ยได้เบิก
ให้ให้มันสโลปให้รถมันข้ามได้อะ
รู้ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้ถามว่า เบิกโคลรวยเบิกอะไรขึ้นไปซื้อ นี่บอกมาได้ไม่โครังกิโยมาหิงได้บานเว้ย
โอ้ ใช้ตรง เปิดทางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถมขึ้น เห็นไหมลึกดิ ลึกเลยบ่
มาดำตรุง
ลึกเลยบ่ตอนนั้น
แต่ตึกเวียนลิงตู้เนาะ ไว้เอาไปต้นเล็กๆเองอยากจะไป ไปไปทางไหนต้องคุณก่อนนะทางนี้อ้อมไปทางนู้น วัน เราอยู่ แค่เรียนแบบไหน
เออนั่นแหละเปิดแค่นี้แหละ เปิดเล็กๆพอจิ้ม จิ้มอ่ะเป้าจิ้มอ่ะ ขึ้นเลยเออฟังอย่างนั้นแหละ เออ อ๋อมานี่มานี่มานี่ ผมคืนตัวว่าเป็นหยังหรอก นั่นแหละ อ๋อไม่ต้องปัดเอาไว้งั้นแหละ นี่แหละ ไหลเลยที่นี่ เรียบร้อยครับเอา รอติดตามคลิปต่อไป
กำลังเยอะแท้
เออ
ยกเล็ก